เก่งลำดับที่หนึ่งร้อยเจ็ด ในบทว่าชีวิตินทรีย์คือชีวิตนั้น อินทรีย์ คือชีวิตมีสองอย่างคือ รูปชีวิตินทรีย์และอรูปชีวิตินทรีย์ ในสองอย่างนั้น อรูปชีวิตินทรีย์ ไม่มีความพยายาม ใครๆไม่สามารถ ปรงอรูปชีวิตินทรีย์นั้นได้ แต่ความพยายามใน รูปชีวิตินทรีย์มี บุคคลอาจปรงได้ ก็เมื่อปรงรูปชีวิตินทรีย์นั้นชื่อว่า ปรงอรูป ชีวิตินทรีย์ด้วย จริงอยู่ อรูปชีวิตินทรีย์นั้น ย่อมดับพร้อม กับ รูปชี ชีวิตินทรีย์นั้นนั่นเอง เพราะความเป็นไปเนื่องด้วยรูรูปชีวิตินทรีย์นั้น ถามว่าก็เมื่อปรงชีวิตินทรีย์นั้น ย่อม ปรงที่เป็นอดีตหรือเป็นอนาคต หรือปัจจุบัน ตอบว่าไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคต ก็ในชีวิตินทรีย์สองประการนั้น ประการหนึ่งดับไปแล้ว ประการหนึ่งยังไม่เกิด ขึ้น เพราะฉะนั้นชื่อว่าไม่มีทั้งสองประการ ก็เพราะเป็นสิ่งที่ไม่มี ความพยายามจึงไม่มีเพราะความพยายามไม่มี จึงไม่อาจ ปรงได้แม้ ประการหนึ่ง จริงอยู่ แม้คำนี้ ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ก็ได้กล่าวไว้ว่า สัตว์เป็นอยู่แล้วในขณะจิตที่เป็นอดีต ไม่ใช่กำลังเป็นอยู่ ไม่ใช่จักเป็นอยู่ จักเป็นอยู่ในขณะ ที่จิตเป็นอนาคต ไม่ใช่เป็นอยู่แล้วไม่ใช่กำลังเป็นอยู่ กำลังเป็นอยู่ในขณะจิตที่เป็นปัจจุบัน ไม่ใช่เป็นอยู่แล้ว และไม่ใช่จักเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นชีวิต ย่อมเป็นอยู่ในขณะจิตใด ความพยายามย่อมเป็นของสมควร ในขณะจิตนั้น เพราะเหตุนั้นบุคคลชื่อว่า ย่อมปรงชีวิตินทรีย์ ที่เป็นปัจจุบัน ก็ขึ้นชื่อว่าชีวิตินทรีย์เป็นปัจจุบันนี้ มีสามอย่างคือ ขณะปัจจุบันหนึ่ง สันตติปัจจุบันหนึ่ง อัตถาปัจจุบันหนึ่ง ในสามอย่างนั้น ปัจจุบันที่พร้อมเพรียงด้วยความเกิด ความเสื่อม ความสลาย ชั่วขณะ ชื่อขณะปัจจุบัน ใครๆไม่สามารถจะปรงขณะปัจจุบันนั้นได้ เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ดับไปเองทีเดียว ขณะจิตชั่ว เจ็ด แปด ชวนวาระ ที่เป็นไป ด้วยอำนาจสภาคสันตติ แล้วดับไปชื่อ สันตติปัจจุบัน เมื่อบุคคลมาจากที่ร้อน เข้าสู่ห้องน้อยแล้วนั่ง อันธการ ยังมีเพียงใด หรือว่าเมื่อบุคคลมาจาก ที่เย็น นั่งในห้องน้อย ฤดูที่มีอยู่ ก่อน ยังไม่ระงับไป ด้วยความ ปรากฏ แห่งฤดูที่เป็นวิสภาคะกันเพียงใด ในระหว่างนี้ท่านเรียกว่าสันตติปัจจุบันเพียงนั้น ส่วนตั้งแต่ปฏิสนธิไปถึงจุติ นี้ชื่อว่าอัตถาปัจจุบัน บุคคลอาจปรงหมวดสองแห่ง ชีวิตินทรีย์ที่เป็นสันตติปัจจุบันและ อัตถาปัจจุบันนั้นได้บ้าง ถามว่าอาจปรงได้อย่างไร แก้ว่า จริงอยู่เมื่อบุคคลทำความพยายามในหมวดสองแห่ง สันตติปัจจุบันและอัตถาปัจจุบันนั้น หมวดแห่งรูปสิบ ซึ่งกำหนดด้วยชีวิต ได้ความพยายาม แล้วเมื่อดับ ย่อมเป็นปัจจัยแห่งสันดานที่ทุลพล มีกำลัง เสื่อมสิ้นไปแล้ว ต่อจากนั้น สันตติปัจจุบันหรืออัตถาปัจจุบัน ยังไม่ทันถึง การที่กำหนดไว้ ย่อมดับไปในระหว่างเที่ยวด้วยประการใด บุคคลอาจ ปรงแม้ซึ่งหมวดสอง แห่งชีวิตินทรีย์ที่เป็นสันตติปัจจุบันและอัตถาปัจจุบันนั้นได้บ้าง ด้วยประการนั้น เพราะเหตุนั้นบัณฑิตพึงทราบ สันนิษฐานว่า คำว่าทำความสืบต่อให้ขาดสายนี้ ท่านกล่าวหมายเอาหมวดสองปัจจุบันนั่นเอง ก็แล เพื่อประกาศ เนื้อความนี้ ควรทราบปานะ ควรทราบปาณาติบาตควรทราบ ปาณาติปาตีควรทราบ ประโยคแห่งปาณาติบาต บรรดาปานะเป็นต้นเหล่านั้นที่ชื่อว่า ปานะโดยโวหารได้แก่สัตว์ โดยปรมัตถ์ได้แก่ชีวิตินทรีย์ จริงอยู่บุคคลผู้ ยังชีวิตินทรีย์ให้ตกล่วงไป ท่านกล่าวว่า ยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป ชีวิตินทรีย์นั้นมีประการดังกล่าวแล้ว นั้นแล ปาณาติบาตนั้น คือบุคคล ยังประโยคอันเข้าไปตัดเสียซึ่งชีวิตินทรีย์ ให้ตั้งขึ้นด้วยเจตนา ใด เจตนานั้นชื่อว่าวัฏกะเจตนา ท่านเรียกว่าปาณาติบาต บุคคล ผู้พร้อมเพรียงด้วยเจตนาดังกล่าวแล้วพึงเห็นว่า ผู้ล้างผลาญสัตว์มีปราณ ที่ชื่อว่า ประโยคแห่ง ปาณาติบาตนั้นได้แก่ ประโยคแห่งปาณาติบาตหกอย่าง คือ สาหัตถิกะประโยค อานัต ติกะประโยค นิสักคียประโยค ถาวรประโยค วิชามยประโยค อิทธิมยประโยค บรรดาประโยคเหล่านั้น การประหารด้วยกาย หรือของที่เนื่องด้วยกาย แห่งบุคคลผู้ฆ่าให้ตายเองหรือ ผู้ฆ่าให้ตายเองชื่อว่าสาหัตถิกะประโยค การสั่งบังคับว่า ท่าน จงแทงหรือประหาร ให้ตายด้วยวิธีอย่างนี้ ของบุคคลผู้ใช้ผู้อื่น ชื่อว่าอานัต ติกะประโยค การซัดเครื่องประหารมีลูกศร หอกยนต์ และหินเป็นต้นไปด้วยกาย หรือของที่เนื่องด้วยกาย ของบุคคลผู้มุ่งหมายจะฆ่าบุคคลซึ่งอยู่ในที่ไกลชื่อว่านิสักคียประโยค การขุดหลุมพรางวางกระดานหก วางเครื่องประหารไว้ใกล้ และการจัดยาพิษแห่งบุคคลผู้มุ่งหมายจะฆ่า ด้วยเครื่องมืออันไม่ เคลื่อนที่ ชื่อว่าถาวรประโยค ประโยคแม้ทั้งสี่นั้น จักมีแจ้ง โดยพิสดารในอรรถกถาแห่งบาลี ข้างหน้านั่นแล ส่วน วิชามยประโยคและ อิทธิมยประโยคไม่ได้มาในบาลี พึงทราบประโยคทั้งสองนั้นอย่างนี้ ก็โดยสังเขปการร่ายมนต์เพื่อจะให้เขาตายชื่อว่า วิชามยประโยค แต่ในอรรถกถาทั้งหลาย ท่านแสดง วิชามยประโยค ไว้อย่าง วิชามยประโยคไว้อย่างนี้ว่า วิชามยประโยคเป็นไฉน พวกหมออาถรรพ์ ย่อมประกอบอาถรรพ์ เมื่อเมืองถูกล้อมหรือเมื่อสงครามเข้าประชิดกัน ย่อมก่อความจัญไรความอุบาท โรค ความไข้ ให้เกิดขึ้น ในพวกปัจจามิตรผู้เป็นข้าศึก ย่อมทำโรคจุกเสียด ให้เป็นโรคป่วง เพื่อป้องกัน พวกหมออาถรรพ์ย่อมประกอบอาถรรพ์ อย่างนี้ พวกทรงวิชาคุณร่ายเวท แล้ว เมื่อ เมืองถูกล้อมหรือ ละ ย่อมทำให้เป็นโรคป่วงดังนี้แล้ว กล่าวเรื่อง เป็นอันมากของคนทั้งหลาย ที่ถูกพวกหมออาถรรพ์ และพวก ทรงวิชาคุณค่าเสีย จะมีประโยชน์อะไรด้วยเรื่องเหล่านั้น ก็ ลักษณะในวิชามยประโยค นี้มีดังนี้ คือ การไล่มนต์เพื่อจะให้เขาตายชื่อว่าวิชามยประโยค การประกอบฤทธิ์อันเกิดแต่ผลแห่งกรรมชื่อว่า อิทธิมยประโยค จริงอยู่ ขึ้นชื่อว่า ฤทธิ์อันเกิดแต่ผลแห่งกรรมนี้ มีมาก อย่าง เป็นต้นว่า ฤทธิ์นาคของพวกนาค ฤทธิ์สุบรรณของพวกสุบรรณ ฤทธิ์ยักษ์ของพวกยักษ์ เทวฤทธิ์ของพวกเทพ ราชาฤทธิ์ของพวกพระราชา บรรดาฤทธิ์ ฤทธิ์นาค นั้น พึงทราบ บรรดาฤทธินาคเป็นต้นนั้นพึงทราบฤทธินาคของพวกนาค ซึ่งมีพิษในขณะเห็นขบกัดและถูกต้อง ขณะ ทำการเบียดเบียน สัตว์อื่น เพราะ เห็นขบกัด ถูกต้อง พึงทราบฤทธิสุบรรณของพวกสุบรรณ ในการฉุดนาคยาว ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองวา ขึ้นจากมหาสมุทร ส่วนพวกยักษ์ เมื่อมาไม่ปรากฏ เมื่อประหารก็ไม่ปรากฏ แต่ สัตว์ที่ พวกยักษ์เหล่านั้นประหารแล้วย่อมตายในที่นั้นนั่นเอง พึงทราบ ฤทธิยักษ์ของพวกยักษ์เหล่านั้น ในเพราะเหตุนั้น พึงทราบเทวฤทธิ์ ในเพราะ ความตาย ของพวก กุมภัณฑ์ที่ท้าว เวสสุวรรณ มองดู ด้วย ไนยนาวุธ ในกาลก่อนแต่การเป็นพระโสดาบัน และใน เพราะอิท ฤทธานุภาพของตนของตน แห่งพวกเทวดาเหล่าอื่น พึงทราบ ราชฤทธิ์ ในเพราะความเหาะไปได้ ในอากาศเป็นต้น ของพระเจ้าจักรพรรดิ พร้อมทั้งบริษัท ในเพราะความแผ่ไป ในเพราะความแผ่พระราชอำนาจไปเป็นต้น ใน ที่โยชน์หนึ่ง ทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบน ของพระเจ้าอโศก และใน เพราะการ ฆ่าเสียซึ่งกุดุมพีชื่อว่า จูรสุมนะ ด้วยการตอกเขี้ยวแห่ง จอมนระ ชาวสิงหลพระนามว่า ปิตุราช ดังนี้แล ส่วนอาจารย์บางพวกแสดง สูตรทั้งหลายเป็นต้นว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรื่องอื่นยังมีอยู่อีก สมณะหรือพราหมณ์ ผู้มีฤทธิ์ ถึงความเป็นผู้มีความชำนาญแห่งจิต ย่อมเป็น ผู้เพ่งเล็ง ทารกที่อยู่ในท้องของหญิง อื่นด้วย ใจอันลามกว่า ทำไฉนหนอหญิงคนนี้ ไม่พึงคลอดทารก ที่อยู่ในท้องนั้นโดยความสวัสดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้อย่างนี้ก็เป็นการเบียดเบียนสัตว์ที่อยู่ในครรภ์ดังนี้แล้ว กล่าวถึงกรรมคือการเบียดเบียนสัตว์อื่น แม้ด้วยภาวนามยฤทธิ์และปรารถนาความพินาศไปแห่งฤทธิ์พร้อมกับการเบียดเบียนสัตว์อื่นเหมือนการแตกแห่งหม้อน้ำที่เขาโยนขึ้นไปบนเรือนที่ถูกไฟไหม้ฉะนั้น คำที่กล่าวมานั้นเป็นแต่เพียงความปรารถนาของเกจิอาจารย์เหล่านั้นเท่านั้น เพราะเหตุไร เพราะไม่สมด้วยกุละกุศลติกะ เวทนัตติกะ วิตักกัตติกะ และปริตตติกะ ข้อนี้อย่างไร ก็ชื่อว่าภาวนามยฤทธิ์นี้ ในกุศลติกะ กุศลติกะเป็นกุศล เป็นทั้งกุศลด้วย เป็นทั้งอัพยากฤตด้วย ปาณาติบาตเป็นอกุศล ในเวทนัตติกะ สัมปยุตด้วยอทุกขมสุข ปาณาติบาตสัมปยุตด้วยทุกข์ ในวิตักกติกะ เป็นอวิตักกะ อวิจาระ ปาณาติบาตเป็นสวิตกะ สวิจาระ ในปรปริตตติกะเป็นมหัคคตา ปาณาติบาตเป็นปริตตะ จบเก่งลำดับที่หนึ่งร้อยเจ็ด